ก็มาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะเป็นหนุ่มนักศึกษาชื่อดังนะคะเป็นหนุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะย่านจังหวัดนนทบุรีค่ะ ค่ะหนุ่มนักศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านนนทบุรีนะคะก็ได้ซิ่งกระบะเสยท้าย10 ล้อเสียชีวิตคาที่ค่ะเมื่อวานนี้นะคะร้อยตำรวจโทชัยนรงค์บูรณศรีร้อยเวรสอบสวนสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะชนท้ายรถบรรทุก10 ล้อและมีผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งร่างของผู้เสียชีวิตนะคะยังคงติดคาอยู่บนซากรถนะคะบริเวณถนนสาย 345 ใกล้สะพานข้ามคลองลำโพจากนั้นจึงประสานแพทย์เวรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะที่เกิดเหตุนะคะเป็นเชิงสะพานข้ามคลองลำโพหมู่ที่ 2 ตำบลลำโพ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีตรงข้ามโครงการอรุณสุนทรีแฟคทอรี่แลนด์พบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีฟ้าหมายเลขทะเบียนสเสือทฐาน 2653 กรุงเทพมหานครชนท้ายกับรถบรรทุก10 ล้อยี่ห้อฮีโน่หมายเลขทะเบียน 70-2648 สงขลาซึ่งบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อยู่แต่ไม่พบผู้ขับขี่ส่วนภายในรถยนต์กระบะคันดังกล่าวพบร่างชายหนึ่งรายเป็นผู้เสียชีวิตติดคาซากรถสภาพใบหน้ายุบเกิดจากแรงกระแทกอย่างรุนแรงสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงยีนสีดำรองเท้าหนังสีน้ำตาลจากนั้นทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิจึงต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาเพื่อตรวจสอบหาหลักฐานจากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าผู้เสียชีวิตนั้นได้เกิดอาการอาเจียนออกมาและมีกลิ่นสุราอีกด้วยตรวจสอบหลักฐานภายในตัวพบบัตรประชาชนระบุชื่อคือนายวัชรินทร์อินกายอายุ 28 ปีอยู่บ้านเลขที่ 33 หมู่ 6 ตำบลกู่จาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร และยังพบบัตรประจำตัวนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต พร้อมบัตร ATM จำนวน 2 ใบและเงินสดจำนวน 520 บาท คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอีก 1 เครื่องทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าจากการตรวจสอบร่องรอยในที่เกิดเหตุนั้นพบว่ารถบรรทุก10 ล้อซึ่งเป็นคู่กรณีได้จอดอยู่ขอบทางโดยไม่พบผู้ขับขี่จึงสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขับขี่รถยนต์มาด้วยความเร็วสูงประกอบกับผู้ตายมีการดื่มสุรามาจึงทำให้ไม่ได้สังเกตรถบรรทุก10 ล้อที่จอดอยู่ขอบทางจึงเป็นสาเหตุให้นายวัชรินทร์ขับรถยนต์พุ่งชนท้ายรถบรรทุกคันดังกล่าวเข้าอย่างเต็มแรงและเสียชีวิตในเวลาต่อมาแต่อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบทะเบียนรถบรรทุก10 ล้อเพื่อหาเจ้าของพร้อมผู้ขับขี่มารายงานตัวเพื่อแจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะจากนั้นจึงมอบผู้เสียชีวิตให้ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตต่อไปค่ะค่ะก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะคะที่สาเหตุนั้นก็มาจากผู้ขับขี่นั้นเกิดจากอาการมึนเมาเนื่องจากดื่มสุราค่ะ
ค่ะ สุราอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็ดูจากสภาพรถนะคะก็พังไปกว่าครึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ